นั่นน่ะสวิตช์เวท
ต้องเอาคลิปเข้ามาครับ ทำไมไม่ได้อติใส่เฮียนะเฮีย
สมาธิสมาธิ
เออ
ไม่ตีพวกนั้นก็ เฮ้ยช่วยด้วยคีบไปค่ะ
เอา <laughs> เออพี่ออกไปดิออกออกไงอ่ะ เดี๋ยวแม่งนัวไป
มีเฮดด้วย สวยฟาโลก็สวย
ไป เนี่ยอยากจะช่วยฟาโลว่ะ อุ้ย
นี่ไง
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้ ไอโชยุไปคาบมาจากไอ้นี่เนี่ย
ขออีกสักดอกแล้วกัน
อย่างนี้ต้องเอาลงติ๊กต็อก
ออก ออกนี่หมดเลย ออกนี่หมด
Into the sunshine. To the beat of my
กูเอามาจริงด้วย
สู้ๆอะไรเงี้ยเอากดมาให้ยับ เฮ้ยสาม สามบอกไม่สามไม่สาม
นะ
มันเข้าไปทำเฮียอะไรนี้วะเนี่ย ไป
Show me what you got. To the beat of my own drum. For sure.
ไอ้เหี้ยผมกับฟาโรห์ไม่เอาจัดอะสองลุมเลย <laughs> เหี้ย
ฟาร์มมาตัวหนึ่ง
ไม่รู้มันยังมันหายไปอะเอจิน่าจะไปวางเอาวางระเบิดอยู่เฮียวางระเบิดอยู่
วางระเบิดแน่เลย
เฮียชิบหายแล้วพี่ผมโอ้โห
กูว่าวางไว้รูนแน่เลย
ผมเออ รุนบนนี่ตัดรุนล่างยาวๆนะ
ไอ้เคียนี่แม่งดีนายคีกูดี
ก็ปั่นสู้เลยเหรอเพื่อน เฮ้ยมึงตายนะเอ้าเอ้าสวิตเอ้า เอ้าเฮ้ย
ไปดีนะกูยังได้ก่อน
ผมจะโดนกลับระเบิดมันเปล่าวะ
Into the sunshine.
แย่ออกทางนี้ไม่ได้
To the beat of my own drum.
เข้ามาดีด้วง
เฮียวิ่งมาโดนระเบิดเอจีนี่ฮาเลยนะนี่
I spotted you a mile away. To the beat of my own drum.
กูอัพสอง
แม่งบนยัง
กูอัพสามนำมามาดิ มึงไม่ได้คีปทีอะ
<laughs> ระเบิดพูดยังเดือด
To the beat of my own drum. Skipping and painting. Who are you calling a kid? To the beat of
กวนวางระเบิดบนกูไม่กล้าเดินไปเลย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
<laughs> มันมามันมาแบบไอ้นี่ครับพี่โซนเนี้ย
ระวัง
Your day.
มาดีด้วงไอสัตว์กล้าแลกกับกูเหรอ
Let me put some color into your life.
เขาจะติดตันนะไอสัตว์
เอ
ถ้าติดตันกูตายแล้วนะ
อ
What you got?
ฮ่ามันร้อนละมันร้อนละมันเฟล
เอาง่ายๆถ้าติดตันก็ตายอะพี่
เฮ้ยอะไรวะ
Show me what you got. Into the sunshine. I spotted you a mile away.
Scintillating. You faced a paragon and paid with your life.
To the beat of my own drum.
จะได้วะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปแข่งนะ
You got.
พอหวานก็แก้ลง
ไม่รีบพี่เอาไปสบาย
Calling a kid. Into the sunshine.
เนี่ยเกมนี้ผมต้องทำกันเวทป่ะเว้ยเกมนี้มันเป็นตัวไหนเป็นตัวเวทไหมนี่
Having a blast.
เฮ้ยโล่งไอ้เหี้ย
Into the sunshine.
กูละเสียวตั้งนานไอ้สัตว์
To the beat of my own drum.
อ่ะกำลัง ไปแข่งบน
บนพี่แกงล่างเนี่ยพี่บนมันชิวแบบชิวมากอะมันไม่กล้าเล่น
เดินมาแล้วดิ
Got.
ผวาจัดอะ
For sure.
วู้วู้ รอทรงติงรอทรงติงมาหาแล้ว
Calling a kid.
อ้าวได้นะได้นะ
Honey Badger don't care.
เอาได้นะนะสวิตช์เวียน
ต้องเอาคลิปเข้าไปพี่ครับนะ
Show me what you got.
ทำไมมันจะอันติใส่เฮียนะเฮีย
จะมาตีมันจะมาตี
Let me put some color in your life.
เออ
ไม่อันตีพวกนั้นก็เฮ้ยช่วยด้วยคีบจะฆ่า ช่วยด้วย
เอา <laughs> เออพี่ออกไปดิออกออกไงอะ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ย
นาทีระทึกไอ้สัตว์
พี่แล้วจะมีใครมาช่วยผมวะเร็วเลย
I'm out of mana. The beat of my own drum. Show me what you got.
เฮียคอมโบมหาเทพอะเราแม่งออนไฟจัดอะ
Blasters are set to
เหี้ยเกือบตายคีบเมื่อกี้
เราแม่งตึงกันจัดอะ
Okay, you guys, you ready to rock?
โอ้ลาไม่ถางป่าให้เลยเมื่อกี้
ไม่มีพี่
ใจร้ายเกินให้ร่วงมา
เราไปช่วยไม่ได้จริงเฮีย ปายูนาระเลยเนี่ย
คุ้มอยู่ ตอนสโนมาพอดี
Let's brighten your day.
เพื่อนโดนอาจารย์
For sure. To the beat of my own drum.
Having a blast. Show me what you got.
ทำที่อะไรนะแมน เอาเอาจนได้
For sure. Beat of my own drum.
ไอ้กากเอ้ย
Blast.
หอดปลาเรียกพันสองดอก
My own drum.
ไอ้เหี้ยนี่แหละครับ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ไม่ตามเลย
Time to show off.
เนี่ยระวังเนี่ย
ไม่มีเกิดหรอ
Having a blast.
ตามไปได้
I spotted you a mile away. Paintball! I'm in the mood to paint blast some walls. Show me what you got. Into the sunshine.
ไอ้ตินแม่งตัดรูนกูหมดไอ้ไอ้นี่ไอ้วิทย์
Splashing paint and looking cool while doing it.
จะเดินไปไม่เกิด
เฮ้ย
Sure.
ป้อมไม่แดงโดนซ่อมแล้ว
นักตัดโลนมือฉมัง
To the beat of my own drum.
แทงมันไปไหน มันจะเล่นอย่างนี้จริงเหรอมันจะเอาอะไรมาสู้เนี่ย
I'm in the mood to paint blast some walls.
โอ้ล็อกประเด็นคือล็อกไกลมากๆด้วย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Blasters are set to maximum fun. Paintball! I'm ready for some fun. To the beat of my own drum.
มึงจะลอง test ระบบไหมล่ะแข้งไอ้เหี้ย
อะไรนะ
Set to
พี่วิวรอรอมันเอาผมนะเฮียรอมันเอาผมนะเฮียระวังนะมันจะเอาเฮียก่อน
Into the sunshine.
ไอ้เหี้ยสวิตช์ตายเนี่ย
For sure.
ไม่ทำไมรูนไม่เกิดวะ
เฮ้ยดาร์กโดนอะไรวะ
Splashing paint and looking cool while doing it. I'm ready for some fun. To the beat of my own drum. Let's brighten your day, skipping and painting. Who are you calling a kid?
ไม่ได้ ไม่เอา เดี๋ยวดันช้าเลย นะ
Let me put some color into your life. I'm in the mood to paint blast some walls.
เพื่อนมาลืม
For sure.
แม่งอยากจะ test ระบบเป็นสัตว์
Calling a kid. Having a blast. Show me what you got.
ไม่หลงเลย
ทีมเรามันเชิงหนาเชิงตึงทุกคนเลยวะ
Let's brighten your day.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
To the beat of my own drum.
อย่าออกบิงก็ไม่ได้ทำเลยไอ้เงี้ยไม่น่าสงสารจัดเลยตอนนี้
<laughs> วิทย์จะทำคาราฟ้าก่อนนะเนี่ย
Blasters are set to maximum fun.
น่าสามารถจริงๆ ไปช่วยฉันด้วย มีนี่เว้ย
เกมนี้แม่งนัวไป
มีเฮดเว้ย
มันจะหอมฉุย
Awesome! Into the sunshine.
เฮ้ย
พี่ระวังนะเฮีย
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เฮียระวังอะ
To the beat of my own drum.
ไม่โดนไม่
And looking cool while doing it.
ที่บอกตรงๆนี่มันทาง
เฮ้ยพี่ซูมแรงจังอะ
สามคนเลยครับ
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ไม่ได้แรงหรอกมันบางเลย
เอาป้อมบนต่อเลยอะ
ต่อไปกินคิดรอบแทน
ขึ้นขึ้นยังไม่ได้อะ
ล่างดีล่างดีแต่บนเลย ล่างดีมันไม่อยู่
เฮียมันเอาบาแลกไม่ได้เฮียไม่ไหวเฟลมันยังน้อยอยู่
ไหวมันไม่อยู่ไม่เอา คนโง่
มาเด็วิเต ออนไฟแชท
มันไม่มากันนะ เฮ้ยไปไหนอะเพื่อนไม่มาเนาะ
ตอนดาร์กเนี่ยดาร์กไปไหนไม่รู้
รอมันนาลีอยู่
โอ้โหน่าจะเอาต่อ
Maximum fun. To the beat of my own drum.
เอาต่อได้หมด
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เอามันล้างอันตีด้วงไม่ได้หรอเบิร์ด ไอเบิร์มัน
ไม่รู้อะเด็
เฮ้ยหลัง
ป่วยเอ้ย ปล่อยเพื่อน
มันน่าจะไม่ตาย เฮียนี่มันใส่ผ้า
จะเล่นเปล่า
จะเล่นก็เปิดเลยนะมันเอา
เล่นได้เล่นได้
อย่าให้มันเปิดนะ
มันเทเอาใครวะ
Beat of my own drum. Into the sunshine.
มันมืดอยู่มันมืดอยู่
ป้อมมันจะแตกแล้วเดี๋ยวไปเอาของอ่ะป้อมนี้จะแตกอ่ะ
To the beat of my own drum. Show me what you got.
คิดไม่หวานเลยแก้อยู่
Let me put
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ไปของ
For sure.
ดาบเบิร์นมันมันแก้อันตีด้วงไม่ได้หรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้นะ ค่อยๆต้องค่อยๆต่อป้อมไหมนี่ต่อป้อมเล็กป้อมน้อยไว้เฮียระวังนะมันจะเอาเฮียก่อน
ได้
Skipping and painting. Splashing
ไอ้เฮียฟาโรมันลึกเกินมั้งล่ะ
ไปอยู่เดี๋ยวไปอยู่เดี๋ยวไม่ตัด
ค่อยๆต่อป้อมก่อนนะใจเย็นนะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Awesome!
Into the sunshine.
ตอบป้อมเล็กป้อมน้อยกัน
Beat of my own drum. Skipping and painting. Time to show off.
ไอ้เหี้ยนี่ว่าวไอ้เหี้ยนี่ว่าว
ทีเนี้ยมานาหมดเลย
Skipping and painting.
เฮ้ยมันได้ผ้าคลุมเพื่อนช่วยวะพี่ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ชิบหายละรับได้ปะ
โอ้กูซูมมาดิ
นี่แม่งได้ผ้าคลุมเพื่อนช่วยไว้
Awesome! Splashing paint and looking cool while doing it. The beat of my own drum.
ลงมา
Having a blast.
ดวงมันจะเอาพี่ให้ได้เลยมันน่าจะแค้นจัดอะ
ลองเออลอง
Time to show off.
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
Let me put some color into your life. Into the sunshine.
สวยฟาโลโคตรสวย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไหน เนี่ยอยากจะช่วยฟาโรห์ว่ะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
สวย
อุ้ย
นี่ไงมันได้อยู่
อุ้ย ไอเทมมาโหดไป
ว่าบาปมันเลย
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยนี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ผมต้องเอาอะไรมาสู้วะ
To the beat of my own drum.
เออ
Skipping and painting.
มันแทบจะไม่เล่นเลยทีมเราเรียกว่าไม่เล่นเลยอะตั้งแต่ต้นนะ
ก็ด้วยดิ
Show me what you got.
กูโดนเหี้ยตาย
มาหมดเลย
Skipping and painting. I'm ready for some fun. I'm in the mood to paint blast some walls.
เฮ้ยมัน บี เค บี อ่ะขอโทษครับเฮียขอโทษครับ
โอ้โหเฮียนี่วิ่งตามหลังกูไอ้สัตว์มัวแต่พิมพ์อยู่
ไอ้เฮีย
Skipping and painting.
โอ้ชิบหายละ
เจอกระสุนสั่งตายเฮีย
แข็งอะ
Into the sunshine. Blasters are set to maximum fun. You're sure. Show me what you got. Skipping and painting. That ability is not ready.
เอ๊ะทีเดียว
Into the sunshine.
<laughs>
Dipping and painting. For sure.
อ๋อปกติว่าป้อม
เฮ้ย
I'm in the mood to paint blast some walls.
ป้อมไอ้ แดงโดนซ้ำแล้ว
Into the sunshine.
ผมได้ไปเกิด
Show off.
อย่างชอบ
เฮ้ย
That ability is not ready.
โอ้โห
For sure.
ไม่เก็บเฮดไปวะ
ดาร์กน่าจะเก็บเพจ
I'm in the mood to paint blast some walls.
เฮ้ย กูพูดแล้วนะ กูว่ารอดวะ ไอ้ดวงเงียบเลยเถอะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
ยื้อรอยื้อรอมัน
ไปกันเลยสิวะ
Let me put some color into your life.
เอามามา
เนี่ยผมไปไม่ทันแน่เลยวะ
Mile away.
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้วเด็กๆไปน้อง
หึ
ฟ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Awesome!
นี่บ้าหรือเปล่า
ไม่รู้
ฮะ
ไอโชยุไปคาบมาจากไอ้นี่แน่เลย
เฮ้อ ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกันแม่ มันจะต้องขยี้ให้หนักขยี้
อย่างนี้ต้องเอาลง
ขยี้
ตอบ
มึงไปตายให้
TikTok
ตอบได้หมดเลย
หนอนขึ้นตัวซะ
Into the sunshine.
ตอบได้หมดเลย
อย่างนี้ต้องเอาลง TikTok
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
To the beat of my own drum.
นี่ โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหาร ไอ้แดงแตกเฉย
Splashing paint and looking cool while doing it.
เลยเว้ยเฮ้ย
กูว่าอะไรนะ
Blasters are set to maximum fun.
Chipping and painting.
โอ้ shit
กูว่าจะพิมพ์เนี่ย เจ้าบัวแต่พิมพ์มันเลย
สัตว์เลย
วิ่งมาวิ่งมา
โอ้โหตัวไรเนี่ยเฮียอะไรก็หาเนี่ยไอ้สัตว์ ลูกพี่กูมาละ ลูกพี่กูมาแล้วกูเปรี้ยวลูกพี่กูมาแล้วกูเปรี้ยว
ซื้อต้องซื้อรอ
โว้ย
รอรอรอทีเดียว ไม่รอดหรอกมั้งนะ วาร์ปด่วน
โอ้มะเขือเทศโอ้มะเขือเทศโอ้มะเขือ
วาร์ปก็โดนผลัก
ไอ้เหี้ยเจียวผัก เหี้ย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
คอมเมนต์ไม่ให้ร่วงจัดเลยวะ
เดี๋ยวชี
I'm in the mood to paint blast some walls. Let's brighten your day.
แต่ตีสัตว์กูคนตาย
Awesome!
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Splashing paint and looking cool while doing it. I'm in the mood to paint blast some walls. I spotted you a mile away.
ทำไม
Blasters are set to
มามามาเพื่อน
fun.
จบละ
อื้อหือ
Into the sunshine.
วิทย์ต้องมามันนั่นเล่นไม่ได้
Let's brighten your day. Time to show off.
พี่เป็นคนในนี่พี่อังกฤษ ฝรั่งฝรั่ง
เฮ้ยเพื่อนรับเพื่อนหน่อยดิ
มันจะเอาเฮียอย่างเดียวเลยวะ
โอ้ตัวเด็กเลย
Blasters are set to maximum
มันเม้มไม่ต้องตื่น
แย่แล้ว
Splashing paint and looking cool while doing it.
My cake is not a lie.
ทำไมผมไม่เคยได้คิวเลยว่าผมคาใจมากเลยแม่
มามามาคลองนี่มาคลองดิ
Having a blast.
ชีวิต
ยอมซื้อเกิดมาเลย
สิบแปดแล้วเนี่ย
Blasters are set to maximum fun.
กลับมาคลองเลยกลับมาคลองก่อน
มาคลองมาคลองมาคลอง
Let's brighten your day.
เมื่อกี้มาช้าเนียนบน
Okay, you guys, you ready to rock? One, two, three, four.
To the beat of my own drum. I spotted you a mile away. For sure.
Engineer, hit it!
I'm
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
เพื่อนโดนกลางเนี่ยไม่ได้
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่อยู่นะ
ไม่รีบนะใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น
อยู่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 
เฮ้ย รีบไปไหน
ไม่ได้พี่บิวไม่ได้
มาแล้ว
มันรู้มันรู้
Into the sunshine. Time to show off.
พี่บิวระวังพี่ ใจเย็นนะดาวดักมันดักนะ
รีบไปไหน ใจเย็นดิคอนเลย
แม่งพลาดเองแล้วก็ไอ้นี่เองนะครับ
Ripping and painting.
มึงหลอก
To the beat of my own drum.
ขอนะพอ
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
ไอ้เหี้ย
Splashing paint and looking cool while doing it.
ความเฮียอะไรจะตามเอาให้กูดิเฮียเอาเลยกูตอนนี้
มา ใช่พี่ใช่ถูกต้อง
ว่าไป
Having a blast.
เอาป้อมป้อมปล่อยแม่งเลย
มามามาให้มันจบให้มันจบให้มันจบ
ป้อมป้อม
Blasters are set to maximum fun.
Oh, now he's just showing off.
ตีป้อมเลยแทง
Mile away. Having a blast.
เดี๋ยวเบรกเข้ากูน่ะ
มาพี่มา
เฮ้ยช่วยดิช่วยดิ
เดี๋ยวผมยื้อให้นะเฮีย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยนี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเฮ้ย
กดหน่อยจ้ากดหน่อยจ้า กดหน่อยจ้า
ฝันดีครับเฮียฝันดีครับ
มัน